สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมาฝากครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมได้ไปเยี่ยมชมโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง เจ้าของโรงงานเล่าให้ฟังว่าเขากำลังขยายไลน์การผลิต แต่เจอปัญหาใหญ่คือ คอมพิวเตอร์ที่ใช้ควบคุมระบบเสียบ่อยมาก คุณรู้ไหมครับ ในโรงงาน พี ซี ธรรมดา มันไม่ใช่เพื่อนแท้ไลน์ผลิต เพราะทนไม่ได้กับอุณหภูมิสูง ฝุ่นละออง การสั่นสะเทือน มันต้องการสิ่งที่ ถึก ทน แกร่ง แข็งแรงกว่านี้ คำตอบคือ Industrial Grade PC ครับ วันนี้เราจะพูดถึง GT หนึ่งพัน ที่เป็นเพื่อนแท้ไลน์ผลิตตัวจริง ทำไมถึงเรียกว่าเพื่อนแท้ เพราะมันถึกทนต่ออุณหภูมิสูงได้ เพราะมันทนรับมือกับฝุ่นละอองหนาแน่น เพราะมันแกร่งระบายความร้อนแบบพิเศษ เพราะมันแข็งแรงไม่หยุดทำงานง่ายๆ GT หนึ่งพัน มีครีบระบายความร้อนทีที นี่แหละครับ Secret Weapon ที่ทำให้มันถึกทนแกร่ง ไม่ใช่พัดลมธรรมดา แต่เป็นระบบที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ทนฝุ่น ทนสั่นสะเทือน ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลับมาที่เรื่องเล่าของโรงงานครับ หลังจากที่เขาเปลี่ยนมาใช้ GT หนึ่งพัน แล้ว ไลน์การผลิตไม่เคยหยุดเพราะ พี ซี เสียอีกเลย นี่คือความแตกต่างระหว่าง พี ซี ธรรมดากับเพื่อนแท้ไลน์ผลิตตัวจริง ตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกว่า GT หนึ่งพัน มีอะไรถึกทน แกร่งแข็งแรงขนาดไหน และคุ้มค่าการลงทุนจริงไหม เพราะเพื่อนแท้ที่ดีต้องอยู่เคียงข้างเราได้นานๆ หากใครกำลังมองหาเพื่อนแท้ไลน์ผลิต ติดต่อ ENT Group ได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ หรือ entgroup dot co dot th เพราะเพื่อนแท้ที่ดีไม่ใช่สิ่งที่หาง่าย พบกันใหม่ในส่วนถัดไปครับ